มีกิจกรรมที่จัดขึ้นในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเป็นการโชว์สเต็ปของแม่เฒ่าค่ะ
อืม ครับ
ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยแหละ เป็นการโชว์สเต็ปนะคะเรือมอัมเรแล้วก็การประกวดร้องเพลงคาราโอเกะที่เขาจัดขึ้นนี่พวงมาลัยได้ล้นคอเหมือนเมื่อสักครู่นี้
ไหนไหน อยากเห็นสเต็ปเรือมอันเรอะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพูดใหม่สิ
เรือมอันเรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวให้ดูนะคะการรำเรือมอันเรเนี่ยเขาบอกว่าก็คือการรำกระทบสากนั่นเอง
รำกระทบสาก
ถูกต้องนะคะปกตินี่คล้ายๆรำกระ
เรากระทบไม้บ้านเราเนี่ยนะภาคกลางแล้วนะ
ถูกต้องค่ะแต่นี่เป็นการรำกระทบสากนะคะเรือมอันเรจัดขึ้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลจอมพระค่ะก็เป็นการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมสุขภาพกายแล้วก็ใจให้กับผู้สูงอายุทั้ง 15 ชุมชน 15 หมู่บ้านนะคะมีหลากหลายกิจกรรมเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังมีการร้องคาราโอเกะ กันด้วยนะคะเป็นคาราโอเกะที่แต่ละคนเนี่ยจัดเต็มสุดๆนะคะบางคนเขาบอกว่าไม่มีดนตรีประกอบก็จะหาวิธีด้วยการด้นเพลงสดกันเลยทีเดียว
<laughs> ครับ โอ้โห
เดี๋ยวจะให้พยายามฟัง อ๋ออันนี้ขวัญใจแม่ยกเยอะนิดนึงนะ คุณพี่นักร้องคนนี้เป็นใครมองไม่เห็นหน้ากันเลยทีเดียวนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นสีสันของบรรดาผู้เฒ่าผู้แก่ที่จังหวัดสุรินทร์เขานะคะก็เรียกรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะเพราะว่าเทศกาลสงกรานต์ถือว่าเป็นวันผู้สูงอายุด้วย
ครับอ่ะจากที่สุรินทร์นะครับไปต่อกันที่
ค่ะ